วัสดีค่ะ วันนี้มาดูพืชผักสวนครัวเรานะคะว่า เรามีอะไรบ้าง อันนี้คือผักกาดขาวนะคะ ตรงด้านหลังนี่เป็นดอกไม้ ไม่รู้เขามาปลูกอะไรปนเปื้อกับผักของเรา แต่พูดไม่ได้ค่ะ เพราะพ่อบ้านดูแลให้เราก็ต้องตามใจเขาเนาะ อันนี้เป็นผักกาดขาวนะคะ ที่หว่านไว้ตอนที่ก่อนจะไปเมืองไทย แล้วสามีก็เอามาปลูกให้นะคะ อันนี้พริกค่ะ นี่พริก เราเริ่มปลูกพริกเมื่อวานนี้ค่ะทุกคน นะคะ ไปได้ต้นกล้าพริกมาจากเพื่อนนะคะ เพื่อนที่คนไทยที่อยู่ที่นี่ค่ะ ก็เลยเอามาปลูก ได้อยู่นะ 20 กว่าต้นอยู่นะ นี่นะคะ นี่คือพริกนะ อันนี้จะเป็นคะน้าของพี่คนไทยที่แกหว่านไว้ แล้วก็แกก็เลยแบ่งให้มาปลูกลองดู แต่ต้นมันอาจจะยาวไม่แข็งแรงเท่าไหร่ เราก็เอา มาลองมาเพียรดูนะคะ ลองมาใส่ปุ๋ยใส่อะไรดูเผื่อมันจะได้กินมั่ง ก็มีไม่กี่ต้นนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นสลัด ผักกาดขาวตรงนี้ก็เป็นหย่อมๆแบ่งแยกออกมาปลูกนะคะ อันนี้เมื่อวานนี้ก็กล้า หว่านผักบุ้งแล้วก็ ผักชีไว้นะคะ ไม่รู้ว่าจะเกิดหรือเปล่า อันนี้ก็คือต้น ผักกาดขาวเหมือนกัน มันตอนที่แฟนแกปลูกน่ะ มันถี่กันก็เลยแยกออกมาปลูกให้มันห่างๆกันหน่อยนะคะ อันนี้โหระพา โหระพานี้ ปลูกไว้ตอนที่จะเดินทางไปเมืองไทย แต่มันมาเจออากาศเย็นที่นี่อากาศเย็นก็เลยแบบ จะเป็นใบที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวก็เด็ดใบที่มันไม่สวยออก แล้วก็เราก็เริ่มถนอมเอาใหม่นะคะ อันนี้เป็นสลัดนะคะ สลัดที่นี่แหละค่ะ นี่คืออะไรเอ่ย นี่คือกะหล่ำปลีค่ะทุกคน กะหล่ำปลี แต่กะหล่ำที่นี่จะเป็นกะหล่ำหัวแหลมนะคะ กะหล่ำหัวแหลม ก็ปีนี้ปลูกไม่เยอะ ก็เอาพอประมาณ สามีบอกว่าปีที่แล้วคุณปลูกเยอะเกินไปแล้ว ขายก็ไม่ขาย กินก็ไม่หมด <laughs> แต่เราก็เอาไปแจกกันนะคะ แบ่งแจกทั้งฝรั่งทั้งเพื่อนคนไทย นะคะ อันนี้จะเป็นถั่วค่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ จะเป็นถั่ว ถั่วถ้าบ้านแถวบ้านเราเขาเรียกถั่วพุ่มถั่วอะไรที่เป็นสั้นๆน่ะ ไม่ใช่ถั่วฝักยาวเหมือนบ้านเรานะคะ เราไม่มีถั่วฝักยาว ก็เลยปลูกไว้แบบว่าเดี๋ยว เราก็เก็บกินได้ แล้วก็มาตำมาอะไรเหมือนบ้านเราได้นะคะ มันไม่ได้อร่อยเหมือนถั่วฝักยาวบ้านเราเท่าไหร่ แต่มันก็ดัดแปลงกินได้ อันนี้คือสะระแหน่ค่ะทุกคนสวยมาก น่ากินมากเลยกับขนมจีนกับลาบกับก้อยเนาะ อันนี้คือ หอมแขกนะคะ หอมแขกแล้วก็ แครอทนะคะ ทุกคน หอมแขกแล้วก็แครอท ก็ตอนนี้ก็ปลูกไว้ก่อนที่จะเดินทางไปเมืองไทยเหมือนกัน เนี่ยก็เริ่มละ เริ่ม จะได้มีผลผลิตเหมือนกันนะ ปลูกแบ่งปลูกอย่างละนิดละหน่อยค่ะ เพื่อความสุขของเราความสวยงามด้วย แล้วก็มีต้นไม้ดอกไม้ปนเปื้อกันไปอยู่ข้างๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสวนหลังบ้านของ ช่องพาอยู่พากินนะคะ ทุกคน ก็ยังไงก็ฝากติดตามไว้ผลงานจะไม่ค่อยมีอะไรมากมาย ก็ปลูกผักปลูกหญ้ากินไปตามประสาได้ตามหน้าตามฤดูกาลนะคะ เนี่ยปลูกพริกไว้นี่ก็ถ้าได้กินแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้แล้วก็เก็บไว้กินได้นานเป็นปีเลยแหละค่ะ ปีที่แล้วยังไม่หมดเลยนะคะ ถ้าพริกเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็อันเก่าก็ยังไม่หมดเลย แต่ก็แบ่งๆกันไปค่ะ เรามีเพื่อนคนไทยอยู่ที่นี่หลายคน คนไหนที่เขาไม่ได้ปลูกผักเรารู้จักกันเราก็แบ่งกันไปนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ทำไว้แค่นี้เพื่อให้ทุกคนมาดูว่า พืชผักสวนครัวของช่องพาอยู่พากินเป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ